มาทุกคน ราดหน้า ชามใหญ่มากวันนี้ หนักแน่น มาทุกคน อร่อย ชามโตๆ พริก พริกเน้นๆ วันนี้กินเร็ว หิวข้าว อุ้ย จะกระเด็นกระดอน เผ็ดและอร่อยมาก ดี โอ้ย เผ็ด ใส่พริกเยอะมาก เผ็ดไปหน่อย เดี๋ยวขอตัวไปกินให้เต็มที่ก่อนนะทุกคน เท่านี้ แล้วเดี๋ยวเจอกัน กินโชว์อีกคำ อร่อย บ๊ายบาย อร่อยมาก